วันนี้ ขอ ตั้งชื่อ การแชร์ เรื่องการแชร์ว่า คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ โอเค เรื่องคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ก็เป็นคำคลาสสิกคิดว่ามานานหลายปีมากแล้วแต่ส่วนเรื่องแรงบันดาลใจในวันนี้ที่เอามาพูดก็เป็นความบังเอิญอีกนะที่เมื่อวานให้ดู หนังใน Netflix เกี่ยวกับนักฆ่าสาวประมาณนักฆ่าสาวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรประมาณนี้ขอบคุณ Netflix อีกทีนะครับจริงๆการดูหนังเนี่ยบางทีมันก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจได้หลากหลายเหมือนกันเพราะว่าในหนังแต่ละเรื่องมันก็จะมีชีวิตคนการทำงานปฏิสัมพันธ์ทุกอย่างเลยนะฮะอยู่ที่ว่าเราเลือกดูหนังแบบไหนแล้วบางทีเราการดูหนังเนี่ยมันก็สามารถที่จะสอนหรือบอกอะไรเราได้เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นหนังคิดว่าตอนที่เราอินเข้าไปกับมันคิดว่าเอ๊ะถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะชีวิตแบบนั้นเขาเลือกแบบไหนและผลออกมาเป็นยังไง มันเราไม่ได้ตัดสินนะฮะว่ามันดีไม่ดีแค่เราทำความเข้าใจกับชีวิตมันก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีอันนี้คือแรงบันดาลใจแรกเลยคือ ในดูหนัง ก็เดี๋ยวเอานิดนึงมีแรงบันดาลใจอยู่2เรื่องเรื่องแรกก็เป็นเรื่องนี้ก่อนละกันว่าเขาเป็นนักฆ่าที่มีความสามารถมากพูดง่ายๆว่าเก๋านะครับมีประสบการณ์ผ่านชีวิตโชคโชนอะไรมาอันนี้จะไม่สปอยนะเพราะว่าอยากแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้เป็นอยู่ในช่วงเนี้ยน่าจะเป็น top hit ของ Netflix อยู่ประมาณตั้งชื่อเรื่องแรกๆว่า Q อะไรสักอย่างข้างหลังไม่แน่ใจนะครับโอเคเข้าเรื่องต่อก็คือว่าพูดง่ายๆว่าเขาเป็นนักฆ่าที่เก่งพูดง่ายๆว่าเขาไปทำงาน มีแต่คนนับถือแล้วก็มีระบบการทำงานมีอะไรคือชิลมากทำอะไรก็ค่อนข้างจะสำเร็จตลอดเป็นตัวท็อปว่าอย่างนั้นแต่ในระหว่างเดียวกันเขาก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ได้พูดถึงคุณพ่อนะแต่เขาก็ต้องมาเลี้ยงคุณลูกซึ่ง ในบริบทที่ผมมองในภาพหนังเนี่ยก็คือว่า เลี้ยงลูกยากกว่าฆ่าคนประมาณนั้นนะว่าการฆ่าคนเนี่ยสลับซับซ้อนมีความเสี่ยงตายมีความยากมีความกดดันก็จริงแต่เขาจะมีความรู้สึกเขาทำจนชำนาญแต่ในระหว่างเดียวกันที่เขาเลี้ยงลูกมาเขาก็ไม่ชำนาญสักทีเพราะเขาต้องปรับตัวต้องกดดันต้องเปลี่ยนตัวเองแต่ในที่สุดก็คือต้องยอม ไอ้คำว่ายอมเนี่ยมันคือคีย์สำคัญเพราะว่าในงานของเขาอ่ะทุกคนมีงานมีชีวิตครอบครัวต้องดูแลแต่ว่าในงานของเขาเนี่ยมันมีคีย์หนึ่งที่เขายึดถือคือหลักการที่เขาจะต้องทำและยึดมั่นแต่ในระหว่างเดียวกันมาใช้กับลูกไม่ได้ นะผมก็มองไม่ออกว่าในหลักการของเขาเวลาเขาเลี้ยงลูกเขาใช้ยังไงแต่รู้อย่างเดียวว่าความรักความเอื้ออาทรความยืดหยุ่นผ่อนปลนอันเนี้ยบางทีมันก็เป็นหลักการได้ยากในระหว่างเดียวกันมันไม่ได้ใช้กับงานในงานเขามีหลักการเขายึดถือเขาทำในสิ่ง ย้ำมันไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะครับแค่ว่าอยากเปรียบเทียบให้เห็นว่าเขาอะ ทำเรื่องที่เราทุกคนในโลกมองว่ามันเป็นเรื่องยากแต่เขาทำจนชำนาญและง่ายและเขาก็ทำโดยมีหลักการในระหว่างเดียวกันกับลูกเขายากสำหรับเขาผมก็เลยคิดว่าการเลี้ยงดูลูก มันไม่ได้ยากนะแต่ว่าถ้าเลี้ยงให้ดีเรามีเป้าประสงค์มุ่งหมายที่ทำให้เขาเป็นคนดีได้ไม่เป็นแบบตัวเอง หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าทำให้ดีกว่าเราหรือทำให้ดีกับสังคมมันค่อนข้างยากอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่อยากจะมองว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา เรื่องต่อไปก็คือ ข่าวข่าวของ คนเลิกกันณปัจจุบัน มากแบบเราจะเรียกว่ามากถ้านับสัดส่วนผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นมากหรือน้อยยังไงเอาเป็นว่าเป็นที่สนใจแล้วกันเพราะว่าเป็นการเลิกลากันของเรื่องดารา ถ้าเรามาพิจารณาว่าดาราเมื่อมีลูกแล้วเลิกกับสามีมันก็คงต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่เวลาเราเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราจะมองว่าเอ๊ะสาเหตุของการเลิกลาที่ทำให้ต้องมาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเพราะอะไร เพราะผู้ชายไปมีผู้หญิงอื่นเพราะผู้หญิงอื่นมาแทรกแซงเพราะ คือมองไปในเรื่องนอกตัวตลอดคือไม่เคยมองเข้ามาที่ตัวเองเลยมองไปว่าผู้ชายไม่ดีมองไปว่าคนบุคคลที่สามหรือคนอื่นไม่ดีหาสาเหตุหาต้นเหตุหาอะไรเสมอแต่ไม่คิดมองกลับมาที่ตัวเองเลยว่าเอ๊ะเราผิดพลาดอะไรหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ว่าอะไรใครทั้งสิ้นบางทีเหตุอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย บางทีสาเหตุมันก็หาได้แต่เราอย่างที่เคยพูดอยู่บางตอนเหมือนกันนะบางบทความที่เคยเขียนเนี่ยก็คือว่าบางทีเวลาเหตุเกิดเราต้องแก้ไขก่อนแก้ไขทำให้มันดีแก้ไขทำให้มันสมมุติไม่ใช่ว่าเราไปหาสาเหตุก่อนว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นจากอะไรอันนั้นต้องหาเพื่อการเรียนรู้แต่คงไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญและบางทีการที่เราไปโทษคนอื่นตลอดเวลาจนลืมมองตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไง อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันแต่คราวนี้ว่าวันหนึ่งที่เราจะต้องมาดูมาเลี้ยงเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าเลี้ยงเดี่ยวเราต้อง ยึดโยงจิตใจของลูกกับเราหรือกับคนที่ไม่ได้อยู่แล้วต้องแยกจากกันให้ดีว่าเราจะมีความสัมพันธ์กันยังไงมีจังหวะที่จะแบ่งกันเลี้ยงดูยังไงก็คือมองไปที่คนอื่นมองไปที่ลูกเป็นหัวใจมากกว่าที่จะ คิดถึงตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับก็ ให้กำลังใจกับคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนจะด้วยสาเหตุอะไรที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเรายังมีชีวิตอยู่ยังมีโอกาสดูแลลูกหรือว่าอะไรอยู่ก็อย่างที่ผมพูดบ่อยๆแล้วก็พูดทุกครั้งว่าดีเสมออะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอถ้าเรายังมีลมหายใจที่จะอยู่แล้วก็แก้ไขนะครับให้กำลังใจทุกคนครับ